สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาอยู่กับขวัญคุงแล้วนะคะ ในเกม Minecraft นะคะ วันนี้ ก็ <clears throat> กลับมาอีกแล้ว แล้วก็เอาอะไรมึงเนี่ย จะสร้างเซิร์ฟใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บ เอาแบบเอาชีวิตรอดเข้าเลย รอก่อน ช่วงนี้ที่หายไปนานๆ เพราะไม่มีเกมให้เล่นไง ก็เลยกลับมาเล่นเกมใหม่ เพราะว่าเกมอื่นนี่มัน เล่นทีหนึ่งมันเกิน15นาที อันนี้มัน limit แค่15ใช่ไหม โอ้ยแหลกเยอะเดี๋ยว แป๊บนึงค่ะ แหลกเยอะ กลางๆก็พอแล้ว ไม่ได้หรอ อะไร ปกติทุกอย่าง
แกล้งหนูหนูไม่โผล่
ปกติทุกอย่าง
ไอ้มิกมันแกล้งหนูหนูไม่โผล่มา
แม่เดียวถ่ายอยู่
เห็นไหม
ถ่ายอยู่
ไหนล่ะ
Sorry นะ จับ แม่อยู่นะ โอเคตัดต้นไม้มึงเอาแต่เดินอยู่นั่นแหละ คุยกับแม่อยู่นะคะ ไม่ต้องซีเรียส
ไม่กล้าปลูกมันไม่มีใคร
โอเค ไม่ เอ๊ะ
ว่าตัวเองสวยมั่นใจแล้วไม่กลัวเลย
ลา
มั่นใจว่าตัวเองสวยแล้วไม่กลัว
ท่านผู้ชมไม่ต้องซีเรียสนะคะ คุยกับแม่อยู่ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สำหรับคนที่คล้ายๆคุณครูเหมือนกันนะคะ ขี้เกียจหาไม้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว เรียกง่ายๆว่ามึงจะสร้างเมื่อไหร่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะ แค่มี สองชิ้นก็พอ อย่าหาว่าเขาขี้โกงนะ แต่เป็นคนขี้เกียจมากอย่างยิ่ง อย่าแหลกนะ ขอร้อง อย่าแหลกนะ โอเค โอ๊ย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 อย่าแหลกไง บอกว่าอย่าแหลก อย่า มันแหลกจังเดี๋ยว แหลกมาก แหลกมาก เดี๋ยว ลองดูดิ มันจะช่วยอะไรได้ไหม มันก็ยังแหลกอยู่อะอะไรวะ ไม่เป็นไร อย่ารีรอ โอ้ย โอ้ย ทำไมมันแหลกจังเลยอะ 30 อันก่อน โอเค เราจะสร้างให้มันไม่เปลืองนะ อย่าปีน อย่าปีน โอเคปะโอเค โอเค อย่าปีนนะ เอ้ย คอเคลียร์อะไรจัง เดี๋ยวนะ พูดอะไรเนี่ย อือ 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 เล่นยากจังวะ ถ่ายด้วยเล่นด้วยเนี่ย อือ เอาบ้านแค่นี้พอก่อนแล้วกันนะ นอกนั้นลงเหมืองอย่างเดียวเลย ดึกมาก โอ้ย โอ้ย กดไม่ได้ โอ้แหลกดีแท้เลยค่ะแม่ค่ะ เฮ้ย โอ้ย ผิด ทำผิดทีนึงนี่ มันน่าจะมีแบบว่าตัวเครื่องที่จะสามารถช่วยให้กลับมาแปรรูปได้เหมือนเดิมเนาะ เช่น เรา คราฟเป็นประตูผิด ทำไมมันกดไม่ได้วะเนี่ย โอเค คราฟเป็นประตูผิดอะไรประมาณนี้นะ ก็สามารถกลับมาคราฟเป็นไม้แปรรูปได้เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้มันจะ work to down เอ้ย นี่ก็พูดไปเรื่อยอะ ขี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นถ้ำปะเนี่ย โอ้ย โอ้ย แหลกอะ ตลอดเลย มีเพื่อนบอกว่า กูดูของมึงไม่ไหวแล้วมึง ไอประมาณนี้ก็เลยบอกว่า เลิกก็ได้ เลิกถ่ายก็ได้ จนมีคนมาว่า แชทบอกว่า กลับมาถ่ายเถอะค่ะ หนูทนดูความแหลกของพี่ไหว ก็เลย ก็ได้ค่ะ คือแบบ เออ เออ อันนี้ยังไม่สร้างกระจกนะ หรือว่าสร้างเลยดีกว่า สร้างดีไหม สร้างเลยดีไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ๊ย โอ๊ย มึงจะแหลกไปไหนคะ มึงแหลกไปแล้ว เดี๋ยว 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 อะไร โอ๊ย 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 มีเพื่อนบอกทนดูความแหลกไม่ไหว มันก็จริงนะ เออ ทุกอย่างก็ อันนี้เอาเป็นโหมดกลางแล้วกัน มันจะได้แบบ โหลดช้าหน่อย แต่มันก็ โอ้ย มันรู้สึกมันจะแหลกกว่าเดิมอะ รู้สึกว่ามันแหลกกว่าเดิมไหม ฉันรู้สึก โอ้ย แหลกไปไหนคะแม่ เฮ้ย โอ้ยอย่าแหลกมากดิพี่ น้องไม่ไหวแล้ว เครื่องร้อนชิบหายเลย โอ นะคะ ขอขึ้นด้วยค่ะทนความแหลกของตัวเองไม่ไหวแล้วตอนนี้เดี๋ยว มันแหลกไปแล้วนะมันแหลกไปแล้ว ต้องคาบไม้ก่อนดีกว่าโอ๊ย หายตัวได้ด้วย เลิศมาก สร้างกล่องเก็บของก่อนอย่างน้อย โอ้ยกดตายหน่อยสิคะยาแหลกก็ให้กูมากนะกูตบเปี้ยงเลย แหน เอามาอีกอันหนึ่ง โอ้ย ไม้ไม่ต้องหา เออโอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยยังออกได้อยู่เลย เดี๋ยวทำกระจกทำกระจกตอนดึกมามันมืดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าแหลกดีนั่นไงมึง ลดเลยเลือดมึงลดเลยเป็นไงนิสัยเสียแค่ไหนความแหลกของมึง เอาความเฮงซวยเข้ามาด้วยเลย แน่แน่อย่าแหลก อย่า ขอยานะ โอ๊ยอะไรผมแม่งเข้าคอเจ็บ sorry ด้วยนะคะน้ำลายกระเด็นเข้าหน้า อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยมันยังไม่ได้8อันเลยแล้วมันก็แหลกมาก โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งตก ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมไงบอกว่ามึงยังไม่พร้อมไงมึงได้ มีความรู้สึกกูเราอ่ะโอ้ยโอ้ย แหลกมากแหลกมากๆเลยเดี๋ยวทำไมมันลงไม่ได้ เฮ้ยจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งรีบร้อนมากดิรีบเหรอ เกมมึงรีบเหรอ ไอ้แกะนี่มันก็บังจริงเลยถุยเถอะ เฮ้ยได้7อันเอง ขุดตรงนี้แล้วกัน ไม่ว่ากันค่ะ ไม่ว่ากัน โอ้ยแหลกไปไหนวะเนี่ย ขอขีดแค่อันเดียวก่อน อันเดียว อันเดียวโอเค ได้ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว เจอถ่านเฉย โอ้โห แล้วมันก็อยู่สูงด้วย เดี๋ยวขอขึ้นก่อน ขอขึ้นก่อนเถอะค่ะแม่ค่ะ หนูออกไม่ได้ค่ะ แม่ยาหนูออกไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสร้างเตาเร็ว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  โอเค สร้างละ แล้วก็เอามาเผาค่ะ 3 1 2 3เสียงกูกสตีนไหมคะ บอกก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน ได้แล้ว เย่เย่เย่แม่ หนูมีถ่านแล้วแม่ แม่จ๋าหนูมีถ่านแล้วจ้าแม่ โอเค อ้าว โอ้ย โอ้ย อยู่ที่อื่นเถอะ อยู่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัย มันไม่ได้เพราะไม่ปลอดภัยหรอก แต่มันแค่กดผิดบ่อย อุ๊ย มืด มืด โอเค โอ้ย โอเค เหลือไม้หนึ่งอัน ไม่ว่ากัน โอเค part หน้าเราจะมาลงเหมืองกันดีกว่านะ part นี้เอาเป็นว่า จบอย่างเดียวพอนะ จบก่อน โอเคปะ ทนความแหลกของมันไม่ไหวเอาจริงๆ โอเค ไปแล้วนะคะ part นี้ บ๊ายบาย อันนาวิยา กดยาก